บุคคลที่สามารถรู้วาระจิตได้บุคคลนั้นเป็นพระอรหันต์เสมอไปใช่หรือไม่
มันหมายถึงว่ายังรู้จิตใจตน รู้กลไกของจิตใจ รู้อาสวะกิเลสในใจ แต่คำว่าวาระจิตของเราเราจะเข้าใจว่ายังรู้วาระจิตผู้อื่น ปรากฏมองเห็นว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านยังรู้อาสวะกิเลสในใจ หรือเรียกว่าวาระจิตของตนเอง
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่เราเคยฟังฟังมาว่า วาระจิตการรู้จิตผู้อื่นนี้ก็คือไม่ถูกต้อง
ก็มีผู้ที่มีอำนาจจิตพระอริยะชั้นสูงชั้นเลิศก็สามารถยังรู้วาระจิตผู้อื่นได้ ครูบาไม่ได้หมายความว่าไม่มี เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าคนไหนจะรู้วาระจิตแล้วรู้ไปแล้วได้อะไรคำถาม แม้แต่ผู้ที่ท่านเป็นผู้หยั่งรู้เองท่านก็ไม่เคยแสดงความรู้ของท่านออกมาให้ผู้อื่นรับรู้ เพราะความอวดตัวอวดตัวอวดตนท่านไม่มีอีกแล้วท่านก็รู้ท่านก็ขำของท่านอยู่คนเดียวนั่นแหละท่านไม่ไปบอกหรอกว่ามึงเป็นอย่างนั้นมึงเป็นอย่างนี้ไม่ ท่านไม่ไปแทรกแซงกรรมผู้อื่น ท่านมีแต่จะสอน ลองไปรู้ดิว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นแล้วไปตำหนิเขาดิไปตำหนิว่าอ่ะยกตัวอย่างเช่นว่าพระทุศีลอย่างเงี้ยท่านอย่างรู้ว่าพระองค์นี้ทุศีลทำน้ำอสุจิเคลื่อนหรือคุยกับผู้หญิงหรืออะไรก็ตามรู้ว่าเขาท่านเหล่านี้คิดนึกคิดสิ่งใดก็ลองพูดออกไปสิรับรองว่าองค์เนี้ยหนีเลยแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรหลวงปู่จันเรียนนี่กำหนดรู้ว่าพระรูปหนึ่งเนี่ยเป็นพระทุศีลไม่ดีเลยเป็นพระไม่ดีนะท่านก็เลยบิณฑบาตผ่านท่านก็เลยพูดใส่ประมาณตำหนินั่นแหละพระองค์นั้นก็เล่าร้อนไปทั้งตัวเลยคือคนที่ปกปิดอะไรไว้ในใจอะทำอะไรที่มันไม่ดีแล้วปกปิดไว้และจะมีคนจับได้สักคนหนึ่งเนี่ยความรู้สึกมันจะเล่าร้อนจนพระรูปนั้นเนี่ยถึงกับเหมือนจะมีเรื่องกับหลวงปู่ชอบเลยกับหลวงปู่จันเรียนเนี่ยจนเอาไปเอามานี่หนีอยู่ไม่ได้เลยนะก็หมดโอกาสที่จะแนะนำสอนเขาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ท่านเข้าถึงความเป็นอริยะชั้นเลิศชั้นสูงเนี่ยท่านจะมีสติปัญญาอีกบางทีมันเป็นอย่างนี้พวกท่านก็เรียนรู้ว่าโอ้ไม่สมควรแล้วเห็นไหมท่านก็หยุดตั้งแต่วันนั้นมาหลวงปู่ท่านก็หยุด